สวัสดีค่ะ ดีแฮง Channel มาอีกแล้วนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์ด้วยนะคะ เมนูวันนี้จะพามาต้มชาเขียวมะลิขายกันนะคะ วิธีต้มก็ไม่ยากนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ สูตรนี้เราจะทำประมาณ 10 ลิตรนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทรายขาวประมาณกิโลกับอีก 2 ขีดนะคะ ใส่เกลือประมาณ 2 ช้อนชานะคะ สูตรนี้จะทำไม่หวานมากนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะปิดไฟยกลงนะคะ แล้วก็เตรียมชาใส่ถุงกรองนะคะ สูตรนี้เราจะใช้ใบชากับดอกมะลิประมาณ 160 กรัมนะคะ กรองไปกรองมาประมาณ 5 รอบก็พอนะคะ ถ้าเกินนี้ก็เดี๋ยวชาจะออกรสขมไป เน้นหวานน้อยแล้วก็ให้กลิ่นชาเขาออกมากที่สุดนะคะ รสชาติเวลาเราดื่มก็จะเย็นๆหอมๆชื่นใจนะคะ น้ำชามะลินะคะ เป็นน้ำชาที่ขายดีเหมือนกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราทำขายได้นะคะ ลืมนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจจะขายน้ำ เผื่อจะต้มน้ำชาสมุนไพรขาย ติดต่อเราได้นะคะ เรามีวัตถุดิบขาย แล้วก็สอนวิธีชงที่เป็นสูตรที่ลงตัวและอร่อยด้วยนะคะ เมื่อเรากรองชาครบประมาณ 5 รอบแล้วนะคะ เราก็จะพักน้ำชาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปกรอกใส่ขวดตามไซส์ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งใส่ภาชนะไปเตรียมขายหน้าร้านเทแบบเป็นแก้วค่ะ ขายแก้วละ 15 บาท 20 บาทแล้วแต่สถานที่นะคะ ขายไม่แพงรับรองขายดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องดีแฮง Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย